สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับวันนี้เรา ทำงานที่สูงครับคนเดียวครับนี่บรรยากาศผมจะเอากล้วยนี่ครับ เครือนี้ลงนะครับมาดูบรรยากาศนี่ครับ นี่เราอยู่ที่สูงนะบนหลังคานะครับคนนี้นี่ นี่เราเหยียบหลังคาอยู่นะครับผู้ชมนี่เหยียบหลังคากันอยู่ นี่ครับบรรยากาศข้างๆครับ ถามว่าเราตั้งกล้องยังไงตั้งกล้องได้อยู่ครับเดี๋ยวเราจะมาทำงานกันครับว่า เราจะทำงานสำเร็จไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวครับ ออกขนาดนี้เนาะออกขนาดนี้เออ กล้องคงไม่ล้มนะครับ ผมพยายามจะเดินมาออกมาห่างๆครับ คงไม่ล้มนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหคุณผู้ชมถ้าล้มแล้วกล้องเสียเลยครับ พอดีเขาหนักมากครับ ใหญ่โตมโหฬาร เดี๋ยวผมต้องหั่น หั่นเขาเป็นสองชิ้นครับ เพื่อจะเอาลงทีละชิ้นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมลงบันไดนู่นครับเดี๋ยวลองเราหั่นก่อนครับ เพราะว่ามันอันนี้มัน เดี๋ยวเดี๋ยวกลัวกล้องจะล้ม เดี๋ยวเรา กล้วย เอาลงไปก่อนครับกล้วยน้ำว้า เดี๋ยวเราค่อยๆ เอาต้นนั้นลงต้นกล้วยลงค่อยๆทยอยลงทีละ ทีละนิดละนิดครับ แต่คงไม่ยากหรอกครับมันยากตอนที่จะเอากล้วย ลงครั้งแรกเท่านั้นเองครับเราอยู่ที่สูงมากครับนี่ครับบรรยากาศโอ้โห อันนี้ครับบนหลังคาครับ ดีหลังคาไม่ชันนะครับคลิปนี้ก็คงจะลำลาไปก่อนครับสำหรับการทำงานเสี่ยงๆอยู่ที่สูงนะครับว่าทำกันอย่างไรนะครับ เราก็ทำให้ท่านผู้ชมได้รับชมแล้วนะครับเสียงมากครับสุดยอด <laughs>